ไปดาวหนึ่งหกสองกันค่ะ
หกหนึ่งสอง
เออ
โอ้
อุ้ยหอมมาก With me, ainsi la vie en สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราเจ้าเป็นคนคิดอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่ไอคอนสยามกันเหมือนเดิมเรามานิทรรศการเจ้าชายน้อยนะคะ เป็นนวนิยายเยาวชนที่เรียกว่าอะไรนะ
วรรณกรรมเยาวชน
วรรณกรรมเยาวชนที่โด่งดังนะคะ แต่ว่าเหนือยังไม่เคยอ่านส่วนพีทนี่คือเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวยงนะคะ
อ่านแล้วแต่ว่าลืมแล้ว <laughs> อ่านเมื่อนานมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันละกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เจ้าชายตัวน้อย เจ้าชายน้อยของทุกๆคนนะคะ เป็นยังไงในนิทรรศการเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ ticket ไม่มี ticket นะ ปีนี้แต่ว่าเป็นอันนี้นะคะ แผนที่น่ารักน่ารักกับมี pin น่ารักน่ารักอันนี้ได้เป็นที่ระลึก
วันนี้เราจะมาปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวเรากับนิทรรศการเจ้าชายน้อยครั้งแรกในประเทศไทย The Little Prince Universe An Immersive Journey ที่ไอคอนสยามอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะจัดยาวๆไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ แฟนๆเจ้าชายน้อยห้ามพลาดเลย สำหรับใครที่ไม่เคยอ่านเจ้าชายน้อย นี่เป็นวรรณกรรมเยาวชนระดับตำนาน ที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิต ความรักและมิตรภาพ เจ้าชายน้อยถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยนักบินชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าอองตวนเดอแซงแตกซูเปรี ซึ่งถูกแปลไปแล้วมากกว่า หกร้อย ภาษาทั่วโลก เป็นสองรองจากพระคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้นเอง
มีเป็นพินกับแผนที่ในงานใช่ไหม
ใช่มีเป็นใช่แล้วก็แผนที่น่ารัก
เริ่มกันที่จุดเข้างาน ตรงนี้จะไม่มีตั๋วให้ แต่จะมีแผนผังภายในงาน และเข็มกลัดที่ระลึกให้นะคะ ภายในงานก็จะมี checkpoint ทั้งหมด สิบห้า จุด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ นี่เจ้าชายน้อยมาเยือนไอคอนสยาม มาแล้ว
เริ่มจุดแรกกันด้วยอุโมงค์ที่จะพาเราเข้าสู่จักรวาลเจ้าชายน้อย กับประโยคสำคัญในวรรณกรรม ถ้าอยากรู้ว่าเป็นประโยคไหน เพื่อนๆต้องมาดูกันเองนะคะ
อ่า ตอนนี้เป็น theater นะ มันจะมีหนังให้ดู
อ่าใช่มันเริ่มจาก theater
อ่ะ ภาพนี้นะคะ เพื่อนๆมองเห็นเป็นรูปอะไร ให้ดูแต่รูปนี้ มันคือรูปงูกินช้างนั่นเอง
ก็คือเริ่มเรื่องของเจ้าชายน้อยนะ
อะไรนะ
มันก็คือตอนตอนเริ่มของหนังสือเจ้าชายน้อยถ้าใครอยากรู้ต้องไปอ่านนะคะ
อ่ พีทแอบบอกบอกมาคือต้องบอกว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเขียนถึงตัวเองตอนวัยเด็กแบบว่าอย่าหลงลืมความเป็นเด็ก
แบบสอดแทรกอ่ะเป็นเป็นเหมือน
เออสอดแทรกเข้าไปใช่เหมือนกับอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะวาดรูปงูกินช้างแล้วให้ผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่บอกว่ารูปเนี้ยมันคือรูปหมวกแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่มันคืองูกินช้างเหมือนที่ทุกคนเห็นน่ะนะคะเออแล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าเสียเวลาทำไปทำไมอะไรแบบนี้
ตั้งใจเรียนดีกว่าเออท้อแท้เลย
แต่ แต่สุดท้ายก็คือเด็กอะแล้วเด็กจะลองนึกว่าเรายังจินตนาการถึงขนาดนี้ไม่ได้เลยอะว่างูกินช้างงูเหลือมอิ่มหมา
จุดที่ สอง Storybook Theater เปิดนิทรรศการด้วย mini theater ฉายเรื่องราวของเจ้าชายน้อยกับภาพวาดที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และนี่เลยจุดที่ สาม Meet the Little Prince เราจะเจอกับเจ้าชายน้อยกลางทะเลทรายอันเคว้งคว้าง เครื่องบินที่เสีย ภาพวาดแกะจากจินตนาการ และภาพวาดดาวเคราะห์น้อย บี หกหนึ่งสอง
อันนี้ถ้าทุกคนเห็นน่ะ คิดว่าเป็นแพะหรือเป็นแกะ
แกะ
อันนี้เหมือนแพะใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เจ้าชายน้อยอ่ะหล่นลงมาตรงโลกมนุษย์ไม่ใช่หล่นสิแบบมาถึงโลกมนุษย์อ่ะแล้วก็มาเจอกับนักเขียนที่เขาแทนตัวเองในเรื่องใช่ไหมเขาก็พูดสิ่งแรกเลยว่าวาดรูปแกะให้ผมหน่อยและทีนี้คนที่เขียนนะเขาก็แบบเหมือนกับเขาหมดความมั่นใจในการวาดรูปไปตั้งแต่รูปไอ้งูกินช้างแล้วอ่ะแต่ว่าเด็กคนนี้ก็เหมือนแบบร้องขอให้เขาวาดเขาก็เลยวาดเป็นตัวนี้
แพะดิ
วาดเป็นตัวนี้ แล้วก็วาดเป็นตัวนี้ซึ่งเจ้าชายน้อยก็ไม่เคยพอใจเลยสักอันหนึ่งจนสุดท้ายแล้วตัดปัญหาตัดรำคาญ มันก็เลยมาจบที่รูปนี้ นะคะซึ่งรูปนี้เราจะให้ดูนะ ว่ามันเป็นเหมือนเป็นกล่องแล้วก็ นักบินคนที่เขาเครื่องบินตกในทะเลทรายอ่ะก็บอกว่าอะถ้างั้นเนี่ยรูปสุดท้ายฉันวาดให้เป็นกล่องแล้วให้มองเข้าไปในรูแกะอยู่ในกล่องนี่แหละและเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เจ้าชายน้อยอ่ะชอบที่สุด
ไปดาวหนึ่งหกสองกันค่ะ
หกหนึ่งสอง
เออ
ว้าว
จุดที่ สี่ Asteroid บี หกหนึ่งสอง หรือดาวเคราะห์น้อย บี หกหนึ่งสอง ที่มีขนาดไม่ต่างจากบ้านหนึ่งหลัง ถ้าใครอยากรู้ที่มาของชื่อดาว ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ จุดนี้จัดแสดงได้น่ารักมาก ตรงกับในหนังสือเลยค่ะ ทั้งภูเขาไฟและดอกกุหลาบ
นี่ไงครับดาวที่อเจ้าพีชบอกนะคะว่ามันมีขนาดเล็กนิดเดียวเท่ากับบ้านหนึ่งหลัง เขาต้องดูแลภูเขาไฟลูกที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ดูแลภูเขาไฟลูกที่สองอันนี้คือไปทำกับข้าว
ใช่
แล้วมีอีกลูกหนึ่งตายไปแล้ว
ลูกนั้นตายไปแล้ว
แล้วก็มีดอกกุหลาบที่ต้องดูแลแล้วก็มีเขา
กุหลาบที่จะต้องดูแล ใช่
Travel the Planet ขอบคุณค่ะ ว้าว
ว้าวทุกห้อง อีกแล้ว พวกเราอีกแล้วเหรอ
ใช่ ต้องมีต้องมีพวกนาง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้เราใส่เป็นกระโปรงเจ้าชายน้อยด้วยนะ เห็นไหม แต่ว่าพี่ปิดเบี้ยวๆนิดนึง
จุดที่ ห้า Travel the Planets กว่าเจ้าชายน้อยจะมาถึงโลกของเรา เขาไปท่องดวงดาวต่างๆมาแล้ว แถมยังต้องพบเจอกับผู้อยู่อาศัยบนดาวแต่ละดวง ที่ทำให้เจ้าชายน้อยต้องตั้งคำถามกับความเป็นผู้ใหญ่ในแต่ละแบบ
Welcome on board to the earth ค่ะ
ไปค่ะ และอันนี้เราจะไปที่โลกแล้วใช่ไหมจากที่เจ้าชายน้อยท่องดาวดวงต่างๆแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เราก็จะมาที่โลกมนุษย์แล้ว
มาถึงโลกมนุษย์กันแล้วในจุดที่ หก กับ Hello Earth ห้องนี้จะเจอกับเจ้าชายน้อยและเจ้าสุนัขจิ้งจอกใต้ต้นไม้ใหญ่ แถมยังมีไม้กระดกให้เรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งด้วยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบห้องนี้มากๆ เพราะผู้ใหญ่ที่เคยเป็นเด็กอย่างเรายังอดไม่ได้ที่จะวิ่งไปวิ่งมาในห้องนี้เลย
มันเป็นสีขาว อาจารย์บ้างน่ารักอ่ะ มันเป็นสีขาวอ่ะ
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากโลกแล้วก็ไป walk with the roses กันนะคะ
โอ้
อุ้ยหอมมาก
หอมใช่ไหม
สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห หอมมากเลย
จุดที่ เจ็ด Walk with the Roses ส่วนตัวแล้วประทับใจห้องนี้มากเลยค่ะ ทั้งความกุหลาบแบบตะโกน เพลง La Vie en Rose เป็นแบ็กกราวด์ กลิ่นดอกกุหลาบฟุ้งไปทั้งห้อง และกุหลาบดอกยักษ์ที่ปลายห้อง ที่ทำให้คิดถึงเจ้าดอกกุหลาบของเจ้าชายน้อยเลยค่ะ
Always be I see la vie en rose.
จำเนื้อเพลงไม่ได้
ไปห้องต่อไปกันค่ะ The Farewell
และนิทรรศการห้องสุดท้ายในจุดที่ แปด The Farewell and Stargazing Hall เป็นห้องที่แฝงนัยยะของการจากลา ไฟ แอล อี ดี ระยิบระยับเปรียบกับการมองดวงดาวบนท้องฟ้า อาจจะมีดวงไหนสักดวงที่มีเด็กชายคนนั้นหัวเราะอยู่ กับแกะและดอกกุหลาบเพียงหนึ่งเดียวของเขา
อ๋อ ไม่ใช่ มันจะทำเป็นตัว เห็นปะ
อ๋อ motion motion
ลำ
เจ้าชายน้อยร
เซอร์เซอร์
มาถึงโซนกิจกรรม Interactive กันแล้วค่ะ กับจุดที่ เก้า The Little Prince Playroom ตรงนี้จะมีจอ Come Play with Me ให้เราทำท่าทางเป็นเจ้าชายน้อย แล้วก็มีบ่อบอลขนาดยักษ์ กับกิจกรรม Knock Out the Baobabs ให้เราเล่นด้วย สนุกไม่สนุกก็ดูเอาค่ะ และในห้องเดียวกันกับ Playroom จะเป็นจุดที่ สิบ Hello Bangkok มุมไอคอนิกกับตุ๊กๆ ที่เป็นอัตลักษณ์แสดงความเป็นไทยนั่นเองค่ะ เดินต่อมาอีกหน่อยจะเป็นจุดที่ สิบเอ็ด The Love Wall กำแพงสีดำยาวที่เต็มไปด้วยข้อความจากผู้มาเยี่ยมเยือนเจ้าชายน้อยนั่นเอง ข้อความเต็มไปหมดแทบไม่เหลือที่ให้เราเขียนแล้วนะคะ และจุดที่ สิบสอง Take a Shot จุดสุดท้ายก่อนออกจากนิทรรศการให้เราได้ถ่ายรูปกับ backdrop น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พอออกมาจากนิทรรศการเราจะเจอกับกำแพงข้อความใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่อ่านมาแล้วก็จะจำได้ว่าเป็นบทส่งท้ายของเจ้าชายน้อยนั่นเอง ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดที่ สิบสาม Paint with the Prince ให้เราเลือกเฟรมภาพแคนวาสน่ารักน่ารักมาระบายสี และสแกนภาพเพื่อฉายลงบนจอแสดงผลงานของผู้ชมนิทรรศการแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาสแกน เอารูปขึ้นตรงนี้กัน เอาของอเจ้าก่อน เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใส่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันมีลายเซ็นเราอยู่ด้วยพี่ชม
แล้วก็กดสแกน น่ารักจัง เสร็จแล้ว
สำหรับแฟนๆ เจ้าชายน้อย จุดที่ สิบสี่ The Store ก็จะมี merchandise ต่างๆ ให้เราเลือกซื้อเป็นที่ระลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมที่ collab กับ Gus Damn Good ทั้ง สี่ รสชาติในคอนเซปต์เจ้าชายน้อย หนังสือเจ้าชายน้อยปกพิเศษฉบับครบรอบ แปดสิบ ปี pop-up card เสื้อ หมวก กระเป๋า เซ็ตสีไม้ และเสื้อผ้าเด็กที่มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ สุดท้ายของสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ ปิดท้ายกันด้วยจุดที่ สิบห้า The Little Prince Universe Pop-up ที่ collab กับ Bear House มีเซตเมนูเครื่องดื่ม พร้อมของที่ระลึกน่ารักน่ารักให้เราเลือกแบบจุกๆเลยนะคะ จุใจมากๆสำหรับแฟนเจ้าชายน้อย งานจะจัดถึงเดือนพฤษภาคมนี้รีบมากันนะคะเพื่อนๆ
โอเค แล้วนี่ก็เป็นของที่ได้จากเซต Bear House อันนี้เซตร้อยเก้าเก้าเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค น่ารักมาก
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทรรศการเจ้าชายน้อย ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะจะไม่หลงลืมความเป็นเด็กๆของเรานะคะ จริงๆในความเชื่อของคริสเตียนเรานะก็มีพูดถึงเรื่องของเด็กๆเหมือนกันนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าอยากให้เราทุกคนมีความเชื่อเหมือนเด็กๆเด็กๆเป็นยังไงคะก็คือไม่สงสัยเชื่อในทุกๆอย่าง ก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความเชื่ออย่างนั้นไม่ใช่แค่ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะแต่ว่าเป็นความเชื่อว่าพวกเราทำได้พวกเราเป็นหนึ่งสิ่งที่อยากจะเป็นได้แล้วก็พวกเรามีความสุขได้นะคะแล้วก็พวกเราเหมาะสมที่จะได้รับความรักดีๆด้วยก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบการที่เราพามาเที่ยวนิทรรศการแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเป็นคนคิดด้วยนะพูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็ติดตามว่าใน อี พี หน้าพวกเราออเจ้าเป็นคนคิดจะไปไหนนะสำหรับวันนี้พวกเราออเจ้าเป็นคนคิดลาไปก่อนละค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะบ๊ายบาย
จ้าพรค่ะ บ๊ายบาย
หายไปเลย
ก็ไม่เจ็บนะคะ อ๋อเจ็บพรุ่งนี้ อ๋อดีเลยดีเลย